สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจจางเวย แอล ยี แล้วนะครับ วันนี้เรามารีวิวนะครับ นวมนะครับ นวมหุ้มหุ้มพวงมาลัยนะครับ สำหรับสายบรรทุกนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บนะครับ สองเส้นนะครับ เป็นนวม พี วี ซี นะครับ อันนี้วงนะครับ สี่สิบห้าเซนติเมตรนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ มีหลากหลายสีให้เลือกนะครับ ครับสีดำ ไม่รู้สีดำกันก่อนครับ สีดำ สีอะไรเนี่ย สีลุ้งนะครับ นี่นะครับ ตะเข็บคู่นะครับ แล้วก็สีม่วง สีม่วงมาดูใกล้ๆนะครับ สีม่วง แล้วก็สีเขียวมรกต ดูใกล้ๆนะครับ ตะเข็บคู่นะครับ ก็สีฟ้า สีฟ้าเลยเขาเรียกฟ้าโกเบเนี่ย สำหรับรถแมคโครก็เรียกฟ้าโกเบ สีฟ้าโกเบ <laughs> นะครับ อันนี้สี่สิบห้าเซนนะครับ ก็ใส่ได้นะครับ อ่า สิบล้อนะครับ เมกานะครับ เดกา ครับ อะไรนะ เอฟ วี เอฟ วี แซด เอฟ วี เอ็ม นะครับ เอฟ เอ็กซ์ แซด จี เอ็กซ์ แซด นะครับ ครับ ตระกูล อีซูซุ นะครับ ฮีโน่ก็จะมีเมกาห้าร้อยนะครับ ใส่ได้นะครับ สิบล้อนะครับ แล้วก็หกล้อใหญ่ นะครับ เส้นผ่าศูนย์กลาง สี่สิบห้า เซนนะครับ ถ้าเป็นพวก สาม เอ็ม สาม เอ็ม สาม เอ็ม หนึ่ง เอ็ม สาม เอช ซูโม่ เอฟ สิบเจ็ด เอฟ สิบแปด นะครับ ก็จะเป็นวง สี่สิบห้า เซนนะครับ ตระกูล ฮีโน่นะครับ เอ้ย ไม่ใช่นะครับลูกค้า จะเป็นวง ห้าสิบ เซนนะครับ ถ้าเป็นรถรุ่นเก่าหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีฟูโซ่นะครับ ฟูโซ่ก็ ห้าสิบ ไอ้หลงเรานั่นเอง ฟูโซ่ อีซูซุก็จะมี ตัวเดก้านะครับ สองเจ็ดศูนย์ สามสองศูนย์ นะครับ เดก้า หัวนอกหัวไทย เส้นวงเท่ากันนะครับ เก้าสองเจ็ดศูนย์ นะครับ เอฟ อาร์ อาร์ เอฟ อาร์ อาร์ นอกนะครับ สองหนึ่งศูนย์ นะครับ แล้วก็ เอฟ ที อาร์ วง ห้าสิบ ง่ายๆนะครับ รถรุ่นเก่านะครับ ห้าสิบ รุ่นใหม่ สี่สิบห้า เซนนะครับ ใส่ได้นะครับ เป็นนวมเกรดดีนะครับ อันนี้นวมหุ้มพวงมาลัยเลย มีหลากหลายสีนะครับ แล้วก็ทักแชท ทักแชทถามทางเพจนะครับ ถามทางเพจที่เดียวเท่านั้นนะครับ แต่สามารถดูรีวิวสินค้าได้ที่ช่อง YouTube นะครับ YouTube ดูได้ TikTok ดูได้นะครับ แล้วก็หน้าเพจนะครับ ก็จะมีรีวิวให้ดูนะครับ ส่วน พ่อค้านะครับ พ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านนะครับ ก็ทักแชททางเพจได้นะครับ เดี๋ยวมีราคาส่งให้นะครับ จะมีราคาพิเศษส่งให้นะครับ ทางบริษัท เดี๋ยวจัดให้นะครับ ส่วนลูกค้ารายย่อยครับปลีกก็ทักแชทที่เพจนะครับ มีบริการส่งนะครับ เก็บเงินปลายทางนะครับ ก็ ของนะครับ ส่วนพวกพวงมาลัยนี่ของจะเข้ามาเป็นหลอดๆนะครับ ก็ บางสีอาจจะไม่มี บางสีอาจจะหมด นะครับ เพราะหุ้มพวงมาลัยก็จะมีตามร้านทั่วไปนะครับ บางร้านอาจจะ ขายราคาแตกต่างกันไปนะครับ อันนี้ถ้าลูกค้าอยากทราบราคาก็ให้ทักแชทเพจนะครับ สำหรับลูกค้ารายย่อยนะครับสำหรับลูกค้า ร้านค้าใหม่นะครับ ถ้าจะมาเปิดบิลกับทางบริษัท เดี๋ยวให้ทาง sales marketing เราติดต่อไปนะครับ อันนี้ตัวผมมันรีวิวเองเลยนะครับ ก็ อย่าลืมนะครับลูกค้า หรือว่า จะเป็น เอฟ ซี นะครับ กดติดตามนะครับ ติดตามที่เพจนะครับ TikTok แล้วก็ YouTube นะครับ กดไลค์ กดแชร์นะครับ กดหัวจงหัวใจให้กันมานะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้เฮียมารีวิวนะครับ สินค้าไหน ที่อยากให้รีวิวนะครับ ส่งมาได้ทางแชทนะครับ บางตัวที่ มันอาจจะไม่ได้รีวิวทุกแต่ทุกอย่างนะครับ เราเราจะรีวิวที่เรา เฮียที่เวลาเฮียว่างนะครับ จะจะมารีวิวให้ดูนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับผม